ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Pulse วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถยนต์สุดหรูจากค่าย Lexus กับรุ่นใหม่ล่าสุด Lexus RX 2026 รถ SUV ระดับพรีเมียมที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและความสปอร์ตได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Exterior Lexus RX 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ล้ำสมัยและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัดและสัดส่วนที่สมดุล มาพร้อมกระจังหน้า Spindle Grille ดีไซน์ใหม่และไฟหน้า LED แบบ Blade Design ที่ให้ความสว่างคมชัดทุกมุมมอง สีตัวถัง Platinum White ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและความหรูหราในทุกสภาพแสง ส่วนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ต ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความสวยงามในทุกมุมมอง ต่อมาเป็นภายในห้องโดยสาร Interior เมื่อเปิดประตูเข้าไปจะสัมผัสได้ถึงความประณีตในทุก detail ห้องโดยสารใช้วัสดุเกรดพรีเมียม เบาะหนังแท้ตัดเย็บอย่างพิถีพิถัน พร้อมระบบปรับอุณหภูมิทั้งเบาะหน้าและหลัง แผงคอนโซลกลางมาพร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ ระบบเสียงพรีเมียมจาก Mark Levinson ให้ประสบการณ์เสียงรอบทิศทางระบบไฟ Ambient Light ปรับได้หลายเฉดสีเติมเต็มบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทาง ในส่วนของเทคโนโลยีและความปลอดภัย Lexus RX 2026 ติดตั้งระบบ Lexus Safety System บวกรุ่นใหม่ล่าสุดมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ช่วยให้ทุกการขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มาพูดถึงสมรรถนะ Performance รุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานพลังระหว่างน้ำมันและมอเตอร์ไฟฟ้าให้สมดุลระหว่างความแรงและความประหยัด สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 6.8 วินาที พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dynamic Torque Control AWD ที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมในทุกสภาพเส้นทาง สุดท้ายคือราคา Price Lexus RX 2026 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 4.5 ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นมาตรฐานและสูงสุดประมาณ 5.8 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมเทคโนโลยีและออปชั่นครบครัน เรียกได้ว่า Lexus RX 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและความล้ำสมัยที่สมบูรณ์แบบที่สุดคันหนึ่งของปีนี้ หากคุณชื่นชอบรถ SUV ระดับพรีเมียมที่ทั้งหรูและทรงพลัง รุ่นนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Pulse เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดหรูรุ่นต่อไป